นี่จ้ะ เจออีกแล้ว โอ้ย สวัสดีพี่น้องเด้อค่ะ นี่จากลูกชายมา ให้เพิ่นพักอยู่ มาเจอเห็ด อือมันปูเอ้ยเห็ดหนังไก่ค่ะ พริกส้ม เห็ดหนังไก่จะมีสองชนิดนะคะจะมี สีส้มนำแต่นั้นมันจะเปราะ อันนี้มันจะดอกใหญ่ค่ะ ดอกใหญ่ขาใหญ่นะตุ๊บ ใส่ถุงกันจ้ะ พอดีเอาตะกร้าว่างไว้ข้างทางกับลูก เมื่อย ก็เลยบ่ให้หยังเข้ามาจ้ะ ตีก็เลยว่ามาเบิ่งซื่อๆดอกเผื่อมันมีเนาะ ป่านบ่เคยเข้ามาจักเทื่อจ้ะ มีจริงๆ เสียไปก็มีจ้ะ เละเละ อือหือ เห็ดมันได้น้ำแล้ว ใกล้เวลาเพิ่นจะมาแล้วเนาะ เอาเก็บเลย อืมเละหมดแล้วพี่น้อง ชุบ ที่แรกจีว่าลูกสิบ่มานำเลยค่ะ บัดนี้ก็เลย พอดีว่าตีเพิ่นเห็นตีเก็บอืม เมื่อวานพอดีเห็นเก็บตีเก็บเห็ด จากบางวานเพิ่นว่าตีได้หลายเนาะ เพิ่นก็เลยอยากมานำ ปีนี้เก็บผลไม้เอ้ยปีนี้เก็บเห็ดปีหน้าเก็บผลไม้ติล่ะค่ะ <laughs> มันเพิ่นขยันว่า เนี่ยโอ้ยเสียพี่น้องเอ้ย เห็ดชุดก่อนนะนี่ ไม่มีไผมาเห็นกัน สิได้โทรบอกลูกว่าอยู่ข้างๆกันนี่แหละ ย่านเนาะย่าน ได้ ได้ เมื่อกี้โทรไปหาลูก ลูกบ่รับโทรศัพท์เอ้า แล้วย่างลงไปหาเราบัดทีนี้ ย่านเราย่านเนาะ ว่าแม่บ่เห็นเนาะ นี่ว่าเอ้าแม่โทรหาคือบ่รับโทรศัพท์ ฉันบ่ได้เอาโทรศัพท์มาจ้ะ ป๊าด หนังไก่เด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย เก็บคันเวลาพ่อใหญ่มา ตอนหันมีหม่องนั่งอยู่ค่ะ ก็เลยนั่งรออยู่ด้วย ป่านี่ก็มีเห็ดด้วยค่ะ แต่ป่าซุมนี้ที่บ่เคยมาดอก ครั้งแรกคือกันค่ะ แต่เห็ดหนังไก่หลายอยู่ ไปเห็ด จ้ะ เอาเก็บก่อน ไงแล้ววันสิมาแล้ว ให้เวลาอีกสิบนาทีแล้ววะ อือหือ ได้ปะเนาะ ได้บ่ได้บ่สิเป็นหนองนี่ค่ะ เห็ด เริ่มเสียแล้ว บ่ได้จ้ะ ผัดกะเพราหรือจะไปยำ ก็แซ่บ วันนี้ตีก็ได้ บ่หลายค่ะ ว่าซอยลูกนำ หาซอยเพิ่นนำจ้ะ หาอีกแล้ว ยิ่งสูงยิ่งเจอ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเห็ดหนังไก่ โอ้ย แต่ตีมาคนเดียวติกันยาง วนไปวนมา อันนี้ห่วงลูกนำจ้ะ ยานเพิ่นเมื่อย เอ้ยเชอะ สวัสดีกับฮอแนวกินฮอน้ำมาให้ลูกอยู่ค่ะ แต่ก็ว่าเนาะเล็กน้อย เพิ่นมานำ มาหาเห็ดจังซี่ก็ดีแล้ว พ่อใหญ่ก็มา เห็ดก็เห็นจ้ะ ทันเวลาป่ะเนาะ ก่อนหน้านี้ไปย่างเล่นอยู่เนาะ หญ้าเอาไปก่อนค่ะพี่น้อง เขาจะบ่ท่า กดกระเปียก ฝนมาตกแล้วค่ะ แต่ว่ามันเปียก ฝนตกเมื่อเช้านี่ เหงื่อทั้งเหงื่อแตกพร้อม เอ้ย คุณน่ะ อยู่ยากจะก็อยู่เนาะ ใหม่กัน เห็ดนี่แม่น ที่ ที่แรกที่เห็นดอกเดียวค่ะ เบิ่งไปเบิ่งมา โอ้ หลายตัวนี่ว่ะ คุณยาวไปยาวไปเลย ใจเย็นๆเด้อย่านะ ฉันก็เย็น ฉันก็ฟ้าวเพราะฉันอยู่ <laughs> ปรากฏนะเพิ่นเป็นคนแบบว่า เพิ่นรู้จักใช้เงินแหมจ้ะ อันนี้ก็บ่ได้อันลูกปานใดดอกเนาะ แต่ว่า บ่ได้ว่าญ้องดอกนะคะ แต่ว่าเพิ่นเป็นตาน้อยเพิ่นนะ เพิ่นสิมักเก็บเงินนะคะ แล้วก็ อยากได้ของสิเพิ่นจะบ่ค่อยพอ ขอพ่อขอแม่ปานใดเดะ ของที่แบบว่าเกิน เกินความแบบจำเป็นจั่งซี้ค่ะ เพิ่นจะบ่ค่อย ท่านใดที่ว่าไอ้เพิ่นสิเซฟเงินเพิ่นได้เพิ่นก็จะเซฟค่ะ จั่งแม่ให้ เฮ็ดงานช่วยจั่งซี้ก็สิจ้างเพิ่นเนาะ ผู้นั้นผู้นี้ให้จั่งซี้นะ เป็นของขวัญจั่งซี้ เพิ่นก็จะเก็บไว้ เพิ่นจะซื้อของที่เพิ่นอยากจะได้อีหลีจั่งซี้นะจ๊ะ พี่น้องเอ้ย เฮ็ดหลาย คนก็ฟ้าว เพิ่นพยายามที่ไปแล้วบ่พี่น้องเอ้ย ดีแต่ว่าเราบ่บีบแตรไล่ติจ้ะ โอเค เนาะ ใส่ไปเอา เห็ดก่อนบ่ ไปจำทางได้บ่เนาะ โอ้โหบ่นั่นเด้ กับน้องคือกันเด้อค่ะ แต่น้องสมมุติว่าเพิ่นไปซื้อข้าวนำกันนี่เนาะ แต่ว่าน้องเงินบ่พอจั่งซี้นะจ้ะ เพิ่นก็สิซื้อให้น้องเดะ ว่าเอ้า มันรู้จักความเดะเนาะ แม่ยังคิดว่าเออ มันรู้จักแบบว่า รักแพงกันจั่งซี้นะ โอ้ยตีเหยียบมากพี่น้องป๊าดหลายแท้ ที่ที่บ่เห็น หัวแปรเลย เนี่ยมักมาเห็นเห็ดตอน ฟ้าๆนะคะ สงสัยเราไปเอากระถาง ตะกร้า โอ้โหเพิ่นคิด เพิ่นเก็บเห็ดเนาะค่ะเพิ่นก็คิดไปนำเนาะ เพิ่นก็หัวเราะ ตีก็เลยว่าหัวเราะเฮ็ดหยัง เพิ่นคิดเงินแหมจ้ะ ว่าเต็มตะกร้านี่เพิ่นสิได้จักโล เพิ่นสิได้เงินจักบาทจั่งซี้นะ <laughs> ตีก็ตลกลูกแรง เลยว่าโอ๊ย เธอก็บ่ต้องอันนั้นคิดดอกเธอก็ต้องเผื่อว่ามัน ไปทำความสะอาดนำเด้ตีว่าเนาะ อืม คิดก็หัวเราะขึ้นมา ตลกลูกชาย ไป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 ตัดขาแล้วก็จะได้ กลับบ้านให้กับข้าวให้ลูกกินค่ะ ต้ม น้ำมันให้เรากิน ผักเกามันร้อน โอเคค่ะไปจ้ะพี่น้อง นี่ล่ะคลิปนี้ก็ได้มาสองถุง เดี๋ยวไปตัดขาอยู่บ้านกันค่ะ คลิปนี้ไปแล้วจ้ะสวัสดีค่ะ